ขายแพ็กเกจห้องพักเราให้ได้ดูแล้วน่าจะหลอกง่ายไอ้สองคนนั้นนะ
โคตรรวยบอกเลย พวกคุณทั้งสองคนมีรายได้ถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยค่ะ
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเธอได้ด่างแน่
ฉันไล่แต่เพิดไปละ
ทำถูกแล้วล่ะ อย่ามัวไปเสียเวลากับพวกไก่กานั่นเลย เยลลี่ เยลลี่ วันนี้ดูแลโรงแรมให้ดีๆนะ บอสจะเข้ามา
ฮะ บอสเข้ามาเหรอพี่ ตายแล้ว เราเข้ามาทำไมวันนี้เนี่ย
กินละมุดแกแรงมากเลย เมื่อคืนหนักใช่ไหม ดีนะฉันกลับก่อนอ่ะ ไม่งั้นสภาพคงไม่ต่างจากแกหรอก
โห พี่กล้าพูดเนาะเป็นเพราะพี่อะไรที่หนีกลับก่อนอะ แล้วอีโตข้างหลังนะพี่ก็ขอชนแก้วบ่อยเกินฉันเนี่ยแทบไม่ไหวเลยอะพี่
ฉันฉันก็แทบไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> หมายถึงกลิ่นปากแกเนี่ย นี่ไม่ใช่แค่กลิ่นละมุดแล้วไม่แปรงฟันมาใช่ไหมเนี่ย จะสลบ
พี่ก๊อต
อืม
นี่พี่หาว่าหนูปากเหม็นเหรอ
อืม
ฮะ
อืม อืมบอกให้ไปแปรงฟันเนี่ยคงปากหอมมั้ง แปรงฟันด้วย
พี่ก๊อต โอ้ แปรงฟันมาไหมวันเนี้ย
เธอคือเยลลี่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะบอส
เดี๋ยวให้ก๊อตเฝ้าฟอนนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เดี๋ยวเธอตามฉันมาที่ห้องด้วย
ค่ะ บอสจะได้กลิ่นละมุนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว วันนี้จะโดนเรื่องอะไรวะ ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาสิ นี่ฉันยังไม่อนุญาตให้เธอนั่งเลยนะ
ขอโทษค่ะบอส
เรื่องมารยาทก็สำคัญนะ แต่ก็ช่างเถอะ เธอนั่งได้ เพราะวันเนี้ยเรื่องมันยาว
ค่ะ
ฉันเห็นคลิปในโซเชียลหมดแล้วนะ นี่เธอทำอะไรลงไป
เออ ก็ ผู้จัดการสั่งให้หนูทำอะค่ะ
ทำไมผู้จัดการของเธอเขาบอกว่ายังไงหรอ
เขาก็ให้หนูขายแพ็กเกจของโรงแรมเราไงคะ
ใช่ แต่เธอไปถามรายได้แขกแบบนั้นได้ยังไง เธอมีสิทธิ์อะไร
บอสคะ ก็ผู้จัดการสั่งให้หนูถามอะค่ะ ถ้าแขกเขามีเงิน ก็แปลว่าเขาสามารถซื้อแพ็กเกจเราได้ไงคะ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง การพูดจากับแขก เธอไม่ควรทำกิริยาแบบนั้น
ก็หนู
ฉันยังพูดไม่จบ อย่าเพิ่งแทรก เรื่องเนี้ยทำให้โรงแรมฉันถูกโจมตีอย่างหนัก คอมเมนต์ในเพจมีเป็นพันๆคอมเมนต์ และทุกคนก็เข้าใจผิดกันหมด
ค่ะ
ไปตามผู้จัดการตัวดีของเธอมา
บอสคะ ผู้จัดการก็อยู่หน้า front ไงคะ บอสโทรเรียกเองเนี่ยง่ายกว่านะคะ
รู้ไหมว่าพวกเธอสองคนสร้างความเสียหายให้โรงแรมเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
หนึ่งล้านบาท
ฮะ
ฮะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
ใช่หนึ่งล้านบาท เธอสองคนต้องชดใช้คนละห้าแสนบาท
อะไรนะครับคนละห้าแสน พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะครับ
แต่ยังไงพวกเธอก็ต้องจ่าย เพราะพวกเธอทำความเสียหายให้โรงแรมของฉัน ที่โรงแรมเรียกเท่านี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
บอสคะ แต่ห้าแสนบาท พวกเราจะไปหามาจากไหนคะ
ฉันมีวิธี ถ้าเธอสองคนไลฟ์ขอโทษลูกค้า ทางโรงแรมจะลดค่าเสียหายให้
สวัสดีค่ะ ที่พวกเรามาไลฟ์วันนี้ พวกเราอยากจะมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะครับ เราจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะบอส พวกเราไลฟ์ขอโทษในเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่เนี้ยก็จบเรื่องใช่ไหมคะ พวกเราไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายแล้วใช่ไหมคะ
ใครบอกเธอว่าไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย ฉันบอกว่าจะลดให้ไม่ใช่หรอ
แล้วบอสจะลดให้เท่าไหร่ล่ะครับ
หนึ่งบาท
ฮะหนึ่งบาท
หนึ่งบาท พวกเธอสองคนไม่ได้มีสำนึกจริงๆที่มาไลฟ์เพราะหวังว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย พวกเธอสองคนไม่ได้สำนึกผิด แถมยังเผยท่าแท้ออกมาแบบนี้อีกเธอสองคนชอบเที่ยวใช่ไหม เที่ยวให้สนุกนะ
แต่บอสครับ
ออกไปได้แล้ว
เอากะเพราสองจานนะครับ
พิเศษนะคะ
ร้านนี้เงินเดือนไม่ถึงแสนห้า นั่งไม่ได้นะคะ
นี่พวกคุณ พวกคุณจะบ้าเหรอคะ แค่ร้านอาหารตามสั่งจานละสามสิบสี่สิบต้องถามเงินเดือนด้วยเหรอ
ปกติก็ไม่เคยถามหรอกค่ะ ถ้าไม่ใช่พวกคุณที่เคยใช้คำถามแบบนี้กับฉัน
พวกคุณไม่เคยให้เกียรติเรา ก็อย่าหวังว่าใครจะให้เกียรติพวกคุณเลย
แต่อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ใช่คนใจร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ถ้าพวกคุณอยากกิน ก็ได้ ฉันจะให้กินฟรี
ไม่กินก็ได้เว้ย ร้านอาหารตามสั่งถูกๆมีตั้งเยอะ
ไม่กินก็ได้